คืนนั้นเมืองวิลโลริดห่มคลุมด้วยหิมะเกล็ดหิมะหนาแน่นตกลงมาอย่างเงียบงันปกคลุมหลังคาบ้านเรือนไม้ และถนนแคบๆที่คดเคี้ยวราวแม่น้ำที่หลับไหลท่ามกลางกลุ่มบ้านเรือนนั่นคือวันที่ สิบสอง มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วันที่ไม่มีทางถูกบันทึกในประวัติศาสตร์โลก แต่เป็นวันที่จะเปลี่ยนชีวิตของครอบครัวหนึ่งไปตลอดกาล ในบ้านไร่เก่าแก่เล็กๆชายขอบเมืองหญิงสาวคนหนึ่งกัดฟันแน่น และกำขอบฟูกผ้าเก่าๆไว้แน่นลมหายใจของเธอสั่นที และหวาดผวาเหงื่อไหลท่วมหน้าผากซีดเผือดของเธอทั้งที่อากาศในห้องเย็นเยือกเธอชื่อมาเจอรี่อายุเพียง ยี่สิบสอง ปีผมสีลินิน และดวงตาสีอ่อนจางจนเกือบโปร่งแสงสามีของเธอเลโอนาร์ดเดินกลับไปมาที่ปลายเตียงชายร่างสูงผิวสีน้ำตาลเข้มแข็งแรงแต่อ่อนโยนการมีอยู่ของเขาดูเหมือนจะเติมเต็มทั้งห้องมือกว้างของเขาเบาๆสั่นขณะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าของมาเจอรี่แล้วกระซิบว่า ทุกอย่างจะเรียบร้อยนะที่รักอีกนิดเดียวแต่เธอรู้ดีว่าเขาสั่นไม่ใช่แค่เพราะความเจ็บปวดมันคือความไม่รู้ความหนักอึ้งที่น่ากลัวของสิ่งที่ไม่ว่าพวกเขาคนไหนก็เรียกชื่อมันไม่ได้ มาเจอรีเจ็บครรภ์ก่อนกำหนดเร็วกว่ากำหนดห้าสัปดาห์พอดีเธอยืนยันที่จะรอก่อนไปโรงพยาบาลด้วยหวังว่าความเจ็บปวดจะบรรเทาลงแต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเมื่อเลโอนาร์ดรู้ว่า มันไม่ใช่การเตือนลวงหิมะก็ตกทับถมหนาเกือบฟุตแล้วรถบรรทุกของเขาติดสองครั้งก่อนจะถึงถนนสายหลักเสียด้วยซ้ำเขาต้องทิ้งรถไว้ และอุ้มภรรยาที่กำลังจะคลอดเดินลุยหิมะไปครึ่งไมล์โรงพยาบาลที่วิลโลริดแทบจะไม่ใหญ่ไปกว่าคลินิกมีเพียงหกห้องคนไข้พยาบาลง่วงซึมสองคน และแพทย์เวรเพียงคนเดียวในเวลากลางคืนชายวัยราวหกสิบชื่อด็อกเตอร์วิทมอร์ผู้ทำคลอดเด็กในเขตนี้มาเกือบสามสิบปี เมื่อเขาเห็นเลโอนาร์ดวิ่งเข้ามาทางประตูพามาเจอรีที่ห่อด้วยผ้าห่มมาเขาไม่รีรอเขาส่งเสียงออกคำสั่งปล่อยให้ห้องว่าง และเริ่มเตรียมการสำหรับการคลอดที่มาถึงเร็วเกินไปไม่มีใครในหมู่พวกเขารู้ว่า ไม่มีตำราเล่มไหนไม่มีการฝึกฝนไม่มีประสบการณ์หลายปีที่สามารถเตรียมพวกเขาให้พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นการคลอดเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วเร็วเกินไปทานกลงต่ำก่อนที่อุปกรณ์ติดตามปกติ จะถูกตั้งค่ามาเจอรีกำมือของเลโอนาร์ดแน่นจนข้อนิ้วขาวซีดดวงตาของเธอที่พร่ามัวไปด้วยความเจ็บปวดจับจ้องไปที่ใบหน้าของเขาเธอรู้สึกได้ว่าความเจ็บปวดรุนแรงเกินกว่าที่ควรจะเป็นเธอพูดออกมามีบางอย่างบางอย่างผิดปกติเลโอนาร์ดเหลือบมองไปที่ด็อกเตอร์วิทมอร์ซึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียงใบหน้าเคร่งเครียดด้วยสมาธิแพทย์ไม่ได้ตอบทันทีแล้วอีกชั่วขณะหนึ่งเขาก็หยุดนิ่งห้องเงียบลงอากาศราวกับหายไปด็อกเตอร์วิทมอร์จ้องมองอยู่นานเป็นนิรันดร์พยาบาลคนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้แล้ว ถอยหลังด้วยเสียงอุทานเบาๆเลโอนาร์ดก้าวไปข้างหน้าเสียงเคร่งเครียดอะไรมีอะไรผิดปกติแพทย์เงยหน้าขึ้นใบหน้าเผือดซีดราวหิมะนอกหน้าต่างเด็กเด็กมีสองหัวความเงียบแปลกประหลาดเข้ามาครอบคลุมห้องหนักหน่วงยิ่งกว่าการกรีดร้องใดๆเลโอนาร์ดถอยหลังราวถูกตบปล่อยมือของมาเจอรี่พยาบาลคนหนึ่งเอามือปิดปากอีกคนถอยห่างออกไปแต่มาเจอรี่ยังคงหอบหายใจด้วยความเจ็บปวดก็พยายามยกตัวขึ้นดวงตากว้างด้วยความงงงวยให้ฉันดูสิเอาลูกของฉันมาให้ฉันอุ้มทีแพทย์รีรอแล้วจึงไม่เต็มใจพันทารกแรกเกิดด้วยผ้าอ้อมนุ่มๆและวางเธอลงบนอ้อมแขนของมาเจอรี่อย่างระมัดระวัง นั่นคือเธอตัวเล็กบอบบางหัวสมบูรณ์บูบสองหัวต่างก็มีผมอ่อนนุ่มสีอ่อนจางจนเป็นประกายใบหน้าสองหน้าดวงตาสีฟ้าสดใสสองคู่แม้ในแสงโรงพยาบาลที่มัวสลัวใบหน้าหนึ่งหันไปด้านในเล็กน้อยเงียบขรึม และครุ่นคิดอีกใบกระพริบตาอย่างรวดเร็วริมฝีปากกระตุกราวพยายามจะออกเสียงร่างกายใต้ผ้าห่มนั้นเป็นหนึ่งเดียวลำตัวเดียวแขนสองข้างขาสองข้างมาเจอรีไม่ได้กรีดร้องหรือร้องไห้แต่เธอยิ้มยิ้มสั่นเล็กๆที่ส่องสว่างด้วยบางสิ่งที่มากกว่าความกลัวหรือความตกใจ เธอช่างสวยงามเธอกระซิบเธอเลโอนาร์ดพูดจากข้างหลังเธอมาเจอรีพูดซ้ำเธอคือลูกของเราพยาบาลแลกสายตากันด็อกเตอร์วิทมอร์ล้มตัวลงบนเก้าอี้ถอดถุงมือนี่ นี่เป็นไปไม่ได้เขาพึมพำราวพูดกับตัวเองฉันไม่เคยเลโอนาร์ดก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งคราวนี้ช้าลงมองข้ามไหล่ของมาเจอรี่เมื่อเขาเห็นลูกสาวของเขาบางสิ่งบนใบหน้าของเขาแตกสลายไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความเจ็บปวดจากหัวใจเขาคุกเข่าลงข้างเตียงน้ำตาไหลรินเงียบๆลงแก้มของเขานอกหน้าต่างหิมะยังคงตกลงมาการกำเนิดของแคลโรแคลโรอย่างที่เธอถูกตั้งชื่อในภายหลังไม่ได้ถูกทำเครื่องหมายด้วยการเฉลิมฉลองไม่มีดอกไม้ซิก้า หรือลูกโป่งมีเพียงความเงียบความตกใจ และความกลัวที่เงียบงันแต่หนาแน่นต่อสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าแต่สำหรับมาเจอรี่เธอไม่ได้เห็นความผิดปกติของธรรมชาติไม่เห็นความผิดพลาดเธอเห็นแสงสว่างหัวสองหัวจิตใจสองดวงหนึ่งจิตวิญญาณหรืออาจจะเป็นสองจิตวิญญาณอยู่ภายในร่างเล็กๆที่รอดชีวิตจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปาฏิหาริย์ข่าวแพร่กระจายเร็วกว่าหิมะตกพนักงานทำความสะอาดได้ยินบางอย่างแล้วบอกเล่าต่อเพื่อนบ้านพยาบาลเอ่ยปากกับลูกพี่ลูกน้องของเธอพอรุ่งสางก็มีฝูงชนกลุ่มเล็กๆมารวมตัวกันหน้าทางเข้าโรงพยาบาลพวกเขากระซิบอธิษฐานจ้องมองเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นฝูงชนเพิ่มเป็นสามเท่าเลโอนาร์ดยืนอยู่หน้าต่างมองดูพวกเขามารวมตัวกันบางคนถือไม้กางเขนบางคนถือป้ายโฆษณาอีกสองสามคนถือกล้องความร้อนระอุผุดขึ้นในอกของเขาไม่เกี่ยวข้องกับความรักหรือความกลัวมันคือความโกรธเกรี้ยวต่อวิธีที่พวกเขาจ้องมองต่อการกระซิบกระซาบต่อวิธีที่โลกสามารถเปลี่ยนปาฏิหาริย์ให้เป็นเรื่องตื่นตาตื่นใจเขาหันหน้าหนีจากหน้าต่างและมองไปที่ลูกสาวที่กำลังนอนหลับในอ้อมกอดของแม่หัวทั้งสองวางอยู่บนหน้าอกของมาเจอรี่หัวหนึ่งยกขึ้นเล็กน้อยอีกหัวเอนไปด้านข้างเราอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้เขาพูดมาเจอรีพยักหน้าช้าๆฉันรู้โรงพยาบาลตกลงให้ครอบครัวพักค้างคืน เพื่อสังเกตอาการแต่เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็จากไปไม่มีการออกจากโรงพยาบาลอย่างเป็นทางการไม่มีการบอกลามีเพียงห้องว่างเปล่า และรอยเท้าบนหิมะที่นำออกไปจากเมืองแพทย์ไม่เคยยื่นรายงานพยาบาลปฏิเสธที่จะพูดกับสื่อดังนั้นแคลโร จึงหายไปจากสายตาสาธารณชนเกือบจะเร็วเท่ากับที่เธอปรากฏตัว แต่เธอก็ได้ปรากฏตัวแล้วสองหัวสองจิตใจหนึ่งหัวใจ และสำหรับเลโอนาร์ดและมาเจอรี่ไม่มีสิ่งใดในโลกที่จะเหมือนเดิมอีกต่อไป กระท่อมที่พวกเขาพบนั้นเล็กซ่อนตัวอยู่ริมป่าสนในเขตที่อยู่ติดกันเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครคิดจะแวะเวียนไปหาอะไร หรือใครเลยหลังคาแอ่นตรงกลางพื้นไม้ส่งเสียงดังเอียดในทุกย่างก้าวแต่สำหรับมาเจอรี่และเลโอนาร์ดมันคือที่หลบภัย พวกเขาวิ่งจากวิลโลริดไปสู่ความเงียบทิ้งเสียงกระซิบ และการตัดสินไว้เบื้องหลังถนนที่กลายเป็นน้ำแข็ง และเมืองเล็กๆที่ตัดสินใจแล้วว่าลูกสาวของพวกเขาจะเป็นใครก่อนที่เธอจะมีโอกาสได้เป็นอะไรเลย วันแรกๆผ่านไปในวังวนของความเหนื่อยล้าความกลัวและความอัศจรรย์แคลนอนหลับเกือบตลอดเวลาหัวทั้งสองของเธอเอนพิงกันบางครั้งมองไปคนละทิศทางร่างกายเล็กๆของเธอเงียบแต่ใบหน้าเล่าเรื่องราวของตัวเองใบหน้าหนึ่งมองออกไปข้างนอกเฝ้าสังเกตเสมอกระพริบตาเสมอราวกับซึมซับโลกด้วยความอยากรู้อยากอยากเห็น และความสุขอีกใบหันเข้าด้านในมีสมาธิเงียบครึมครุ่นคิดในตอนแรกแทบสังเกตไม่เห็นแต่มาเจอรีเห็นเธอ ใช้เวลาหลายชั่วโมงแค่เพียงอุ้มลูกสาวศึกษาทุกลมหายใจทุกการกระตุกทุกประกายในดวงตาสีฟ้าสดใสนั้นเธอเป็นสองคนมาเจอรีกระซิบในเย็นวันหนึ่งขณะกล่อมลูกน้อยบนเก้าอี้โยกหน้าเตาผิงเลโอนาร์ดเงยหน้าขึ้นจากมุมที่เขาซ่อมแผ่นพื้นที่แตกคุณหมายถึงอะไรเธอไม่ใช่แค่เด็กคนหนึ่งที่มีสองหน้านี่คือเด็กผู้หญิงสองคนฉันรู้สึกได้เลโอนาร์ดลุกขึ้นและเดินเข้ามานั่งยองๆข้างเก้าอี้โยกมองใบหน้าของลูกสาวศึกษารายละเอียดอ่อนการแสดงออกที่ละเอียดอ่อนซึ่งเปลี่ยนไปแทบไม่สังเกตเห็นระหว่างสองหัวฉันก็เห็นเหมือนกันเขายอมรับหัวหนึ่งมักจะยิ้มเมื่อฉันผิวปากมาเจอรีหัวเราะเบาๆนั่นคือหัวด้านขวาเธอตอบสนองต่อเสียงมากกว่าอีกหัวมองไปที่ไฟทุกคืนดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มมองเธอไม่ใช่แค่เด็กคนหนึ่งที่มีภาวะผิดปกติ แต่เป็นเด็กสองคนในร่างเดียวมันไม่ได้ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์ หรือเป็นสิ่งที่ต้องอธิบายมันแค่รู้สึกจริงพวกเขาให้ชื่อพวกเธอหัวด้านขวาที่ยิ้มแย้มสดใสตอบสนองได้ชื่อว่าราศีเรสีหัวด้านซ้ายที่เงียบขรึมครุ่นคิดช่างสังเกตได้ชื่อว่าคลาร่าเคลร์แคลโรชื่อเดียวใช่แต่เป็นการรวมกันของสองจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่ในรูปแบบที่บอบบางเดียวกันยามค่ำคืนมาเจอรีเขียนบันทึกลงในสมุดบันทึกปกหนังใหม่ที่มีหน้าเนื้อสีครีมหนาๆเธอบันทึกทุกรายละเอียดหัวไหนตอบสนองต่อดนตรีหัวไหนชอบความเงียบความฝันแบบไหนทำให้พวกเธอขยับตัวเมื่อหัวหนึ่งหันไปขณะหลับแต่อีกหัวไม่หันเธอก็บันทึกเช่นกันเธอบันทึกทุกอย่างไม่ใช่เพราะกลัวลืม แต่เพราะกลัวโลกจะไม่เชื่อพวกเธอหากไม่มีหลักฐานนอกหน้าต่างโลกยังคงหมุนเวียนในกระท่อมเวลาผ่านไปช้าๆไฟในเตาผิงส่งเสียงลั่นหิมาลายกลายเป็นดินป่าส่งเสียงกระซิบความลับ และภายในครอบครัวของสามคนกลายเป็นครอบครัวของสี่คน หรืออาจจะเป็นห้าคนหากนับรวมความซับซ้อนของความรักที่พวกเขาพกพาไว้พวกเขาอยู่อย่างสันโดษเลโอนาร์ดตัดฟืนล่าสัตว์ซ่อมแซมสิ่งที่ต้องการการซ่อมแซมมาเจอรี่แทบไม่เคยออกจากบ้านเมื่อต้องการเสบียงเลโอนาร์ด จะขับรถไปยังเมืองที่ห่างไกลออกไปซึ่งไม่มีใครรู้จักเขาเขาปิดบังใบหน้าของแคลร์ เมื่อจำเป็นต้องพาเธอ ไปด้วยเขาไม่ต้องการสายตาแปลกๆไม่ต้องการความโหดร้ายไม่ใช่แบบนี้อีกแล้วแต่โลกที่ดื้อรั้นเหมือนเคยก็ยังตามหาพวกเขารูปภาพหลุดออกมาจากโรงพยาบาลในคืนที่แคลร์เกิดไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครเป็นคนถ่ายแต่มันแพร่กระจายอย่างเงียบๆผ่านการกระซิบ และคำบอกเล่าไปถึงนักข่าวไปถึงวารสารการแพทย์และในที่สุดก็ไปถึงสถานีข่าวท้องถิ่นมีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันเกี่ยวกับเด็กที่มีสองหัวที่เกิดในไอโอวาพาดหัวข่าวไม่ได้ใช้ชื่อเธอพวกเขาไม่รู้จักและพวกเขาไม่สนใจสำหรับพวกเธอเธอ เป็นความผิดปกติความแปลกประหลาดความผิดพลาดของธรรมชาติปาฏิหาริย์สิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวคำพูดเหล่านั้นตกลงมากระทบกำแพงกระท่อมราวกับอิฐมาเจอรีบังเอิญอ่านบทความหนึ่งขณะพลิกดูหนังสือพิมพ์เก่าที่เลโอนาร์ดเอามาใช้จุดเตาผิงมือของเธอสั่น เมื่อเธอเห็นรูปสีดำขาวละเอียดหยาบลูกสาวของเธอ ซึ่งอายุยังไม่ถึงวันหัวสองหัวแทบจะมองไม่เห็นใต้รอยพับของผ้าห่มโรงพยาบาลเธอไม่ได้พูดอะไรเป็นเวลาหลายชั่วโมงหลังจากนั้นเลโอนาร์ดพยายามปลอบใจ แต่เธอนั่งจ้องมองเตาผิงนานหลังจากที่ไฟดับมอดแล้วเธอไม่ใช่สัตว์ประหลาดมาเจอรีกระซิบในที่สุด เธอไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดฉันรู้เลโอนาร์ดพูดแต่พวกเขาไม่รู้นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาตระหนักว่าการซ่อนตัวอาจไม่เพียงพอแม้ จะใช้ชีวิตในความเงียบโลกก็ยังรู้จักการเคาะประตูแคลร์เติบโตช้าแต่เติบโตอย่างสวยงามร่างกายของเธอยังคงแข็งแรงแม้จะมีคำเตือนจากแพทย์หัวทั้งสองเริ่มตอบสนองต่อโลกแตกต่างกันราศีชอบดนตรี โดยเฉพาะเมื่อเลโอนาร์ดเล่นฮาร์โมนิก้าดวงตาของเธอเบิกกว้างริมฝีปากยิ้มแย้มเสียงหัวเราะเล็กๆหลุดออกมาจากปากของเธอราวฟองอากาศคลา ราในทางกลับกันมักมองไปที่ป่าไม้นอกหน้าต่างหลงไหลในต้นไม้ลม และเมฆที่เคลื่อนตัวมันเหมือนกับการเฝ้าดูจิตใจสองดวงพัฒนาขึ้นในการค้านกันและกลมกลืนกันอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อมาเจอรีร้องเพลงกล่อมเด็กราศีก็มักจะฮัมเพลงตามคลาร่าปิดตาและซึมซับทำนองอย่างเงียบงัน เมื่อเลโอนาร์ดอ่านหนังสือออกเสียงราศีมองไปที่ภาพคลาร่าขอให้อ่านคำซ้ำพวกเธอไม่ใช่แค่แตกต่างพวกเธอมีบุคลิกมาเจอรีเริ่มพูดกับพวกเธอแยกกันกระซิบเข้าหูแต่ละข้างด้วยน้ำเสียงที่ต่างกัน เธอคือนกนักร้องตัวน้อยของแม่เธอบอกราศีแล้วกระซิบกับคลาร่าเธอคือผู้เฝ้าดวงดาวมันกลายเป็นจังหวะของพวกเขา วันหนึ่งมาเจอรี่ได้ยินสัญญาณแรกของความขัดแย้งราศีอยากเอื้อมไปหยิบของเล่นแขนของแคลร์เริ่มขยับแต่คลาร่าดูเหมือนอยากให้มันอยู่นิ่งๆแขนสั่นสับสนอยู่ระหว่างทางจากนั้นราศี ก็ร้องไห้ด้วยความหงุดหงิดใบหน้าของคลาร่าเกร็งตอบร่างกายทั้งหมดเกร็งเล็กน้อยราวกับถูกจับอยู่ระหว่างแรงสองแรงที่ขัดแย้งกันมันแทบจะสังเกตไม่เห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแต่มาเจอรีเห็นแล้วและมันทำให้เธอกลัวจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเธอเติบโตขึ้นเมื่อความต้องการของพวกเธอแตกต่างกันเมื่อจิตใจของพวกเธอขยายออกไปในทิศทางที่ต่างกันภายในร่างกายเดียวที่มีข้อจำกัดคืนนั้นเธอเขียนในบันทึก แขนสั่นพวกเธอสวยงามแต่พวกเธอไม่ได้มีไว้เพื่อให้ถูกขังไว้แบบนี้ตลอดไปฉันรู้สึกได้ฉันไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไรแค่กลัวในสิ่งที่กำลังจะมาถึงคืนนั้นเลโอนาร์ดพบเธอนั่งอยู่บนบันไดพร้อมสมุดบันทึกบนตักน้ำตาเลอะใบหน้า ฉันไม่รู้ว่าฉันจะปกป้องพวกเธอได้ไหมเธอกล่าวเลโอนาร์ดนั่งลงข้างเธอกดหน้าผากของเขาแนบกับหน้าผากของเธอ เรากำลังปกป้องพวกเธออยู่แล้วเขากล่าวทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นและรักพวกเธอเรากำลังปกป้องพวกเธออยู่และพวกเขาก็ปกป้องแม้จะมีข่าวลือแม้จะมีความกลัวแม้จะมีความเงียบจากโลกภายนอกพวกเขากำลังเลี้ยงดูสองจิตวิญญาณในร่างเด็กผู้หญิงเล็กๆด้วยความรักที่ท้าทายทุกสิ่ง วันหนึ่งขณะที่แคลร์นอนอยู่ในเปลมองไปที่คานไม้บนเพดานมาเจอรีเฝ้าดูเธอ ด้วยความชื่นชมอันเงียบสงบหัวทั้งสองตื่นอยู่ดวงตาทั้งสองคู่ส่องประกายราศีกำลังส่งเสียงอ้อแอ้ปากของเธอเรียงคำพยางค์ที่ไร้ความหมายคลาร่ากำลังฮัมเพลงต่ำช้าน่าหลงไหลพวกเธอร้องเพลงร่วมกันมันไม่ใช่ดนตรีไม่ใช่เสียทีเดียวแต่มันคือบางสิ่งที่ไม่มีใครในโลกนี้จะสามารถทำซ้ำได้ได้และในวินาทีนั้นมาเจอรี่รู้สึกว่ามีบางสิ่งในตัวเธอเปลี่ยนไปการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ที่แปลกประหลาดเธอไม่ใช่แค่แม่ของเด็กที่ผิดปกติเธอคือแม่ของปาฏิหาริย์แคนอายุครบขวบปีแรกเมื่อการปฏิเสธมาถึงกระท่อมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่แห่งความเงียบและความปลอดภัยเริ่มรู้สึกเล็กเกินไปสำหรับความอยากรู้อยากเห็นที่เพิ่มมากขึ้นของเธอราศี ต้องการพื้นที่มากขึ้นการกระตุ้นมากขึ้นคลาร่าก็ถามคำถามเช่นกันแม้จะเงียบกว่า และแหลมคมกว่าพวกเธอถามเกี่ยวกับโลกที่อยู่พ้นต้นไม้เด็กคนอื่นๆการเรียนเลโอนาร์ดเคลียร์มุมหนึ่งของกระท่อมสร้างพื้นที่เรียนชั่วคราวขึ้นเขานำหนังสือจากร้านขายของมือถือใกล้ๆตารางตัวอักษรเกมจิ๊กซอว์และคณิตศาสตร์ง่ายๆมาเจอรี่นั่งกับแคลร์ที่โต๊ะไม้เล็กๆทุกเช้าสอนตัวอักษรและเสียงตัวเลขและรูปร่างแต่มันยังไม่เพียงพอราศีเริ่มพูดออกมาดังๆหนูอยากไปโรงเรียนคลาร่าไม่เถียงเธอพูดน้อยมากอยู่แล้ว แต่สายตาของเธอมักจะจ้องอยู่กับหนังสือภาพที่มีห้องเรียนช่วงพักเด็กๆที่สะพายกระเป๋าไปโรงเรียนนานเกินไปมีบางสิ่งที่น่าโหยหาแม้ในความเงียบงันดังนั้นมาเจอรีที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัวในเช้าวันหนึ่งจึงหวีผมสีทองของแคลร์ห่มเธอด้วยเสื้อโค้ทที่ใหญ่เกินไปสองขนาด และขับรถพาเธอไปโรงเรียนประถมที่ใกล้ที่สุดมันเป็นอาคารอิฐสีแดงเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่หลังโบสถ์กลิ่นเศษดินสอ และชอล์กเก่าๆลอยอยู่ในทางเดินโปสเตอร์เกี่ยวกับความเมตตาและชุมชนเรียงรายอยู่ตามผนังเมื่อมองแวบแรกทุกอย่างดูอบอุ่นและเป็นมิตรพวกเขานั่งอยู่ในห้องพักครูใหญ่แคลร์นั่งบนตักแม่หัวทั้งสองมองไปคนละทิศทางราศีเฝ้าดูปลาทองในตู้ปลาคลาร่ามีสมาธิจดจ่อกับลูกโลกบนชั้นตาของเธอจับอยู่ที่ความโค้งของโลกครูใหญ่เป็นผู้หญิงอายุราวสี่สิบผมสั้นแว่นตากลมกรอบคมป้ายชื่อเขียนว่าเอเวอเรตเอเวอริต เธอต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้มแต่มันเป็นรอยยิ้มที่ซ้อมมาแล้วดังนั้น เธอเริ่มพนมมือไว้คุณต้องการลงทะเบียนลูกสาวในชั้นอนุบาลใช่ไหมใช่มาเจอรีตอบเสียงหนักแน่น เธอฉลาดมากเราเรียนหนังสือให้เธอที่บ้าน สายตาของมิสเอเวอเรตต์ลื่นไหลไปที่แคลร์แล้วกลับมาที่มาเจอรีอย่างรวดเร็ว ฉันเข้าใจแล้ว เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เป็นกลาง คุณเข้าใจแน่นอนว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ผิดปกติ มาเจอรีพยักหน้า เราไม่ได้ขอการปฏิบัติเป็นพิเศษแค่โอกาสได้เรียนกับคนอื่นๆ มิสเอเวอเรตต์ยิ้มแห้งๆ คุณเทอร์เนอร์ฉันแน่ใจว่าลูกสาวของคุณน่ารัก แต่เราไม่มีทรัพยากรสำหรับกรณีเช่นนี้ครูไม่ได้เตรียมตัวไว้เด็กนักเรียนคนอื่นๆก็ มันอาจทำให้พวกเขาวอกแวกแม้แต่บาดเจ็บทางจิตใจได้ ราซีหันหัวมาหาครูใหญ่ในตอนนั้นเสียงเล็กๆของเธอทำลายความเงียบ หนูจะไม่ทำให้กลัวเธอกล่าวคลาร่าไม่ได้พูดแต่หัวของเธอเอียงเล็กน้อยฟังอยู่มิสเอเวอเรตต์กระพริบตาประหลาดใจใบหน้าของเธอตึงเครียดพอให้มาเจอรีสังเกตเห็น ฉันเสียใจ ครูใหญ่พูดปรับแว่นตาของเธอ แต่เราไม่สามารถรับเธอได้ในขณะนี้ อกของมาเจอรีหดเกร็งคอเธอแสบร้อนเธออ้าปากจะคัดค้านยืนกรานวิงวอน แต่คำพูดไม่ยอมออกมาแคลร์นั่งนิ่งบนตักของเธอหัวหนึ่งมองลงอีกหัวมองมิสเอเวอเรตต์ด้วยดวงตากว้างเต็มไปด้วยความงุนงง เมื่อพวกเขาออกจากห้องพักครูทางเดินก็ว่างเปล่าอากาศรู้สึกเย็นกว่าเดิมขาของมาเจอรีสั่นขณะเดินไปที่รถจับมือแคลร์ไว้ความเงียบเหงายืดยาวระหว่างพวกเขา ในรถมาเจอรีพังทลายเธอวางมือบนพวงมาลัย และสะอึกสะอื้นแรกเริ่มเบาๆจากนั้นก็ควบคุมไม่อยู่ร่างกายของเธอสั่นสะเทือนกับทุกๆหายใจน้ำตาร้อน และไหลรินไม่เพียงแต่บนตักของเธอแต่บนตักของแคลร์ด้วยแคลร์ไม่ได้ร้องไห้แต่เธอมองไปที่แม่หัวทั้งสองค่อยๆหันมาพร้อมกันราศีโน้มตัวไปข้างหน้าวางมือเล็กๆบนมือของแม่คลาร่ากระซิบบางอย่างเบาๆจนแทบไม่ได้ยิน ทำไมพวกเขาไม่ต้องการเรา มันไม่มีคำตอบที่มาเจอรี่จะสามารถให้ได้คืนนั้นเลโอนาร์ดพูดน้อยเขาซ่อมบานพับที่ประตูหลังตัดฟืนนานกว่าปกติใบหน้าเคร่งเครียด เมื่อมาเจอรีบอกเขาว่าครูใหญ่พูดอะไรเขาพยักหน้าหนึ่งครั้งจากนั้นก็เดินออกไปข้างนอกเธอพบเขาในอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาที่กองฟืนคุกเข่ามือปิดใบหน้า เขาไม่อยากให้เธอเห็นเขาร้องไห้เขาคิดว่าเขาต้องเข้มแข็งแต่แม้แต่เหล็กก็ยังโค้งงอภายใต้แรงกดดันที่เพียงพอฉันไม่สามารถแก้ไขมันได้เขาพูดด้วยเสียงแหบแห้ง ฉันสามารถสร้างโต๊ะซ่อมหลังคาล่าสัตว์ได้แต่ฉันไม่สามารถแก้ไขโลกนี้ให้เธอได้คุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขมัน มาเจอรีพูดแค่อยู่ในนั้นพร้อมกับพวกเราพวกเขากอดกันในคืนนั้นท่ามกลางหิมะ และข้างในแคลร์มองไปที่ไฟที่ลุกโชนฟังพ่อแม่ของเธอพังทลายลงอย่างเงียบๆภายใต้น้ำหนักของความแตกต่างของเธอวันต่อมาแคลร์เริ่มเปลี่ยนไปเธอหยุดฮัมเพลงระหว่างบทเรียนหยุดถามเรื่องโรงเรียนดวงตาของเธอดวงตาสีฟ้าสดใสที่แสวงหานั้นดูหมองคล้ำลงเธอไม่หัวเราะเมื่อเลโอนาร์ดเล่นฮาร์โมนิก้าไม่ขอให้เล่านิทานวันหนึ่งหลังอาหารกลางวันมาเจอรี่พบเธอนั่งอยู่ที่หน้าต่างมองไปที่ป่าไม้หัวของคลาราเอนพิงกระจกเล็กน้อยหัวของราศีหันไปทางอื่นตาปิดอยากให้แม่อ่านหนังสือให้ฟังไหมจ้า มาเจอรีถามเบาๆ ราซีไม่ตอบคลาร่าตอบ พวกเขาไม่รักเรา มาเจอรีกลืนน้ำลายใครไม่รัก คนคลาร่ากล่าว คนอย่างผู้หญิงคนนั้นในโรงเรียนคนที่จ้องมอง ราซีพูดในตอนนั้นเสียงเบากว่าปกติ พวกเราไม่ดี มาเจอรีคุกเข่าลงหน้าพวกเธอมือโอบรอบใบหน้าเล็กๆทั้งสอง ไม่ใช่เธอกล่าวอย่างหนักแน่น ไม่ใช่เลยลูกสาวของแม่พวกเธอไม่เลวพวกเธอไม่ผิด โลกยังไม่เข้าใจพวกเธอ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเธอไม่ดี ราซี่กระพริบตากลั้นน้ำตาไว้คลาร่าหันหน้าหนี คืนนั้นมาเจอรีเห็นแคลร์ร้องไหล พร้อมกันทั้งสองหัวเป็นครั้งแรกมันแทบจะสังเกตไม่เห็นไม่ใช่เสียงสะอึก แต่เป็นน้ำตาไหลรินลงแก้มทั้งสองข้างความโศกเศร้าที่ประสานกัน เธอนั่งอยู่ข้างๆตลอดทั้งคืน มีบางอย่างภายในแคลร์แตกสลายบางอย่างที่ไม่อาจปะติดปะต่อด้วยพลาสเตอร์ ได้ความไร้เดียงสาของเด็กที่ยังไม่ถูกบอกว่า เขาแตกต่างได้แตกสลายไปแล้ว และไม่ว่ามาเจอรี่จะกระซิบว่าพวกเธอสวยงามแค่ไหนว่า ได้รับความรักแค่ไหนมันก็ไม่สามารถลบล้างความเจ็บปวดจากการถูกกีดกันได้ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์มาเจอรี่ตัดสินใจพวกเขาจะย้ายอีกครั้งไม่ไกลนักแค่พอที่จะเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสแคลร์ได้เป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักเธอพบประกาศขายบ้านในชนบทชื่อแพนโฮโลแพนฮอโล ที่บ้านเรือนอยู่ห่างกัน และไม่มีใครถามอะไร มันใช้งบประมาณออมทั้งหมดของพวกเขา แต่เลโอนาร์ดไม่ลังเลใจ บ้านหลังใหม่เล็กกว่าหลังก่อนอีก แต่มันตั้งอยู่ใกล้ลำธารหญ้าสูง และท้องทุ่งทอดยาวไปถึงขอบฟ้าแคลร์ชอบมันทันที พวกเขาให้เธอตกแต่งมุมใหม่ของตัวเองเลโอนาร์ดสร้างชั้นหนังสือเล็กๆ มาเจอรีหาโต๊ะมือสองมาทาสีฟ้าแคลร์จัดหนังสือเล่มโปรดบนชั้นวางเรียงรายตัวเลขสัตว์เล็กๆ และเติมลิ้นชักด้วยกระดาษ ราซีเริ่มร้องเพลงอีกครั้งคลาร่าเริ่มเขียนพวกเธอไม่ได้พูดถึงการไปโรงเรียนออกเสียง แต่เสียงสะท้อนยังคงอยู่บางครั้งแคลร์หยุดกลางประโยคแล้วพูดว่า ช่างมันเถอะ บางครั้งจ้องดูเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกนานเกินไปบางครั้งมาเจอรี่ได้ยินเธอ พูดกับตัวเองอย่างเงียบๆไม่ใช่กับหัวพี่น้องอีกหัว แต่กับตัวเองพยายามทำความเข้าใจโลกที่เริ่มตีตราเธอแล้ว แต่ในช่วงเวลาอื่นๆ ราซีหัวเราะคิกคักกับบางสิ่งในหนังสือคลาร่าถามคำถามที่ทำให้แม้มาเจอรีเองก็ประหลาดใจ และในชั่วขณะเหล่านั้นน้ำหนักที่กดทับก็เบาลงเล็กน้อย และกระนั้นก็เป็นที่ชัดเจนว่าโลกภายนอกยังไม่พร้อมสำหรับพวกเธอ ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างโลกของตัวเองขึ้นมา ที่ขอบทุ่งมีต้นโอกอใหญ่ต้นหนึ่งลำต้นหนา และเป็นปมกิ่งก้านแผ่กว้างราวแขนที่กางออกแคลทำให้มันเป็นสถานที่ของเธอเธอนั่งใต้ต้นไม้นั้น เป็นเวลาหลายชั่วโมงวาดรูปคิดใคร่ครวญเฝ้าดูเมฆลอยผ่านท้องฟ้าเลโอนาร์ดถามเธอวันหนึ่งว่ากำลังมองหาอะไร บ้านเธอตอบสั้นๆ แต่เราอยู่บ้านแล้วเขากล่าว ราศียิ้มคลาร่าพูดว่าไม่เสมอไป มันเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ราซีอยากออกไปข้างนอกคลาร่าไม่อยากมันเป็นเช้าฤดูใบไม้ผลิที่อบอุ่นทุ่งหญ้าเป็นประกายด้วยน้ำค้างนกออกจากที่ซ่อนราซีเห็นผีเสื้อหลังระเบียง และดันร่างกายไปข้างหน้าอยากจะตามมันไปแต่ขาของแคลร์หยุดอยู่กลางก้าวคลาร่าในวันนั้นไม่สนใจผีเสื้อสายตาของเธอติดอยู่กับหนังสือบนชั้นหนังสือ เรื่องดาวฤกษ์ที่ไม่มีภาพประกอบที่เลโอนาร์ดเอามาเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเธออยากอ่าน ดังนั้นแคลร์จึงยืนนิ่งร่างกายสั่นเล็กน้อยหัวหนึ่งโน้มไปข้างหน้าอีกหัวเอนไปข้างหลัง ไม่ราซีกระซิบเข้าหูขอแค่สักสองสามนาทีข้างนอกคลาร่านิ่งเงียบแต่ความเงียบของเธอ เป็นกำแพงประเภทที่ไม่แตกง่ายเข่าของแคลร์สั่นเล็กน้อยกล้ามเนื้อแขนกระตุกร่างกายไม่รู้ว่าจะไปทางไหน มาเจอรี่ที่เฝ้าดูจากหน้าต่างครัวสังเกตเห็นอาการสั่นความแข็งทื่อในท่าทางของลูกสาวเธอรีบออกไปข้างนอกลูกๆทุกอย่างโอเคไหมราซีหันหัวมารอยยิ้มตึงเครียดบนริมฝีปากค่ะแม่คลาร่าไม่ได้พูดสายตาของเธอยังคงจดจ่ออยู่ที่ประตูอยู่ที่หนังสือผีเสื้อบินหนี ไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เป็นครั้งแรกที่มันทิ้งรอยไว้ต่อมาในเย็นวันนั้นแคลร์บ่นว่าปวดหัวไม่ปกติบางสิ่งที่ลึกลงไปการต่อสู้ ภายในที่เต้นเป็นจังหวะเลโอนาร์ดจับมือเธอไว้ในขณะที่มาเจอรีใช้ผ้าเย็นประคบหน้าผากทั้งสองข้างราซีร้องจากจากอย่างเบาๆคลาร่ายังคงนี่ปวดทั้งสองคนไหมจ้ะ มาเจอรีถามเบาๆไม่มีใครตอบแต่ในแสงสลัวของตะเกียงน้ำมันเธอมองเห็นได้ชัดดวงตาของราซี เป็นประกายน้ำตาคลออยู่บนขนตากรามของคลาร่ากระชับแน่นราวกับกำลังกลั้นบางสิ่งที่หนักหนากว่าความเจ็บปวดวันเวลาผ่านไปความตึงเครียดยังคงอยู่แคลร์เอื้อมมือไปหยิบดินสอแล้วทำมันหล่นลงขาเริ่มก้าวไปทิศทางหนึ่งเพียง เพื่อจะหยุดเหมือนเปลี่ยนใจบางครั้งราซีเริ่มพูดประโยคแล้วคลาร่าก็ขัดจังหวะเธอไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยความเงียบที่หนักอึ้งจนดับเสียงทุกอย่างพวกเธอกำลังถอยห่างจากกันสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความสามัคคีเสียงสองเสียงในทำนองเดียวกันตอนนี้กลายเป็นความขัดแย้งและร่างกายที่ติดอยู่ตรงกลางก็กำลังทุกข์ทรมาน เลโอนาสังเกตเห็นสิ่งนี้เป็นครั้งแรกระหว่างบทเรียนเขากำลังสอนเศษส่วนง่ายๆ โดยใช้แอปเปิลและหั่นมันออกเป็นส่วนๆราซีชอบมันเธอหัวเราะเมื่อเขาอธิบายว่าสองครึ่งรวมกันเป็นหนึ่งเธอโน้มตัวไปข้างหน้าพยักหน้าสดใส และมีส่วนร่วมคลาร่าดูหงุดหงิดเธอไม่สนใจคณิตศาสตร์เกี่ยวกับอาหารเธออยากกลับไปอ่านเรื่องการโคจรของดาวเคราะห์ เมื่อเลโอนาร์ดถามคำถามราซีตอบอย่างร่าเริง